ทุกคนครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้เนาะทุกคนผมต้องขอแจ้งก่อนนะครับคือคลิปนี้ผม ไม่ได้ตั้งใจนะครับที่จะอัดนะครับผมคิดว่าผมอัดเล่นๆนะครับแต่ว่านะครับแฟนเก่าผมนะครับที่ว่าลงไปนะครับผมนะคลิปนั้นนะครับผมนะเขาก็ได้ชวนผมนะครับผมนะไม่ได้ชวนดีคือเขา เขาผมเขาตีแล้วทุกคนจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันดีกว่าเนาะทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เฮ้ยทุกคนเขาเชิญเอ้ยเขาขอเขาร่วมด้วย ฮัลโหลลำได้ยินปะ อุ้ยทุกคนคือเขาแบบไม่คุยกับผมจริงเหรอ เราขอเข้ามาในทีมทำเพื่อ ฮ่าทุกคน เดี๋ยวจะลองนะเดี๋ยวจะลอง แต่วันนี้ ฮัลโหลฮัลโหล test test
แบกแรงด้วย
อะไรนะ
แบกแรงด้วย
เราว่าจะ ว่าว่าจะไม่เล่นแล้วนะง่วง ถ้าเราแหวกเหรอเราเล่นไม่เก่งนะเขารู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
อ้าว ไม่รู้
จำไม่ได้
โอ้ย <laughs> ไม่ท้อ เป็นไงบ้างครับ
ไปดิ
ไฟเลยเหรอ โทรศัพท์มันแหลกมันเป็นไรไม่รู้เนี่ย
เป็นเด็ก
ก็ไม่รู้ไง เข้าไปไปเกียโคตรแหลกเลย แบบแหลกเหี้ยๆเลยอะ ว่าแต่ตีเมื่อกี้รู้จักเหรอ ตีเมื่อกี้รู้จักเหรอ
รุ่นพี่
ที่บอกว่าคือที่บอกว่าคุยนั่นเหรอ
อืมไม่ใช่ พี่น้องเยอะ
รวมถึงเราได้ปะ
ไม่รู้
เอ้า ฮ่า
เธอ
เอา เอาเดี๋ยวมันคำเรานะเว้ยห้ามพูดเด็ดขาด
พูดทุกวินาทีทุกวันทุกวันทุกวัน
เอ้า แต่เขาไม่ได้คุยแล้วนี่ ไม่คิดว่า
นี่ก็ยังพูดอยู่นี่
ไม่คิดว่าจะชัวร์เออไม่คิดว่าจะ ขอเราเข้าทีมนะ คิดว่าจะต้องเล่นคนเดียว
ไปไปเล่นเกม
โอ้ยแล้วเราไม่อยากเล่นแล้วอะเข้าโซนปะ เข้าไปคุยกัน
นี่
ฮะ
โอ้แชทก็มีหนู
<laughs> เช็ดก็มีด้วย เป็นไงสบายดีหรือเปล่า
ไปเรื่อย
อะไรนะ
ไปเดี๋ยวทักเฟซไปจะคุยใช่ไหม
อืม <laughs> ทุกคน อ๋อทุกคนครับ เอาไงวะทุกคน คือเขาจะทักมาเว้ยทุกคน <laughs> โอ้ยทุกคน ทุกคนครับอืมเขาจะทักมานะครับผมนะ เอาเป็นว่าถ้ามีอืมยังไงทุกคนถ้าเกิดว่าแบบ มีอะไรเคลื่อนไหวนะครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เอาลงมาให้ทุกคนดูนะครับผมนะทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอคุยกับเขาก่อนเนาะทุกคนเนาะถ้ามีอะไรคืบหน้านะครับผมจะเอาลงให้ทุกคนดูนะครับผมนะฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับรักทุกคนนะครับไปแล้ว